สวัสดีครับ วันนี้จะปลูกผักสวนครัวนะครับ3ชนิดด้วยกันนะครับ ปลูกในขวดนะฮะ ปลูก ข้างๆขวดนะฮะเดี๋ยวเราจะเจาะรูขวดตรงนี้นะครับ มีผักอะไรบ้างวันนี้ นะครับ อันนี้เป็น ผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักชีใบเลื่อยไปขอเข้ามานะขอขุดเข้ามา อันนี้เป็นสะระแหน่นะครับสะระแหน่ ซื้อ มากินแล้วก็ เอาก้านมันแช่น้ำไว้นะครับ ตอนนี้รากมันออกแล้วฮะเนี่ย รากมันงอกแล้ว นะครับ แล้วก็จะปลูกหอมนะฮะปลูกหอม นะฮะมี3ชนิดนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขวดนี้ไปเจาะรูนะฮะเพื่อเอาไว้ ร้อยเชือกเวลาแขวนนะฮะมันจะได้ตรงนะ อันนี้ก็เจาะรูนะครับ เจาะรูด้านข้าง เรียงลงมานะฮะเราจะปลูกไว้คนละด้านนะฮะ3ชนิดเนาะ ทำง่ายๆนะครับ ครับเจาะรูเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ เจาะรูด้านข้างนะครับ เราจะปลูกผักด้านข้างตรงนี้นะครับในช่องนี้เนาะ1ขวดนี่เราก็จะปลูกวันนี้จะปลูก3ชนิดนะครับ มีผักชีใบเลื่อย มีสะระแหน่นะฮะแล้วก็มีต้นหอมนะครับ อย่าลืมเจาะรู ตรงตูดขวดนะฮะให้น้ำมัน ระบายลงได้นะครับ ต่อไปก็ใส่ดินนะครับใส่ดินให้เต็มนะครับใส่ดินปลูกนะฮะดินปลูกก็ง่ายๆฮะดินร่วน ผสมขุยมะพร้าว ผสมแกลบอะไรหรือจะซื้อดินปลูกสำเร็จรูปก็ได้นะฮะ ใส่ดินเข้าไปเลย กดลงให้แน่นหน่อยนะ ตอนนี้ก็ใส่ดินเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปลูกผักเข้าไปในช่องทีละช่องทีละช่องนะครับ ครับปลูกสะระแหน่ก่อนเลยเนาะ นี่ฮะ เขาจะมีรากงอกออกมาแล้วครับ ผมแช่น้ำไว้ เนี่ยเขาจะมีรากงอกออกมานะปลูกง่ายมากครับปลูกยังไงก็ติดครับ ครับสะระแหน่ก็เสร็จแล้วครับ ด้านนี้ นะ ก็เป็นการปักชำนะฮะสะระแหน่ นะครับเดี๋ยวต่อไปปลูกด้านนี้นะฮะ ปลูกผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักชีใบเลื่อย ไปขอเข้ามานะ ปลูกเข้าไปในรูนี่เลยนะฮะ โอเคนี่ฮะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผักชีใบเลื่อยนะฮะ ต่อไปก็ปลูก ต้นหอมนะครับต้นหอม ปาดจุกออกนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขวดที่เราปลูกผักเข้าไป3ชนิดนะครับ มี สะระแหน่มีผักชีใบเลื่อยแล้วก็มีต้นหอมด้านนี้ครับผมเดี๋ยวก็จะไปแขวนไว้นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้แขวนไว้บน หลังคาโรงรถเลยนะฮะ นี่ครับ ขวดนี้ก็ แทบจะพอกินแล้วนะฮะผักชีนะครับ สะระแหน่นะฮะต้นหอมก็นิดหน่อยนะครับเวลาเรา ประกอบอาหารแล้วก็มันพวกนี้มันไม่ได้ใช้มากฮะ 3-4 ใบเราหั่นซอยๆใส่ในน้ำพริกหรือใส่ใน อาหารก็ส่วนใหญ่ใช้ไม่มากนะฮะต้องการความหอมของเขาแค่นั้นเองนะฮะ เวลารดน้ำก็รดบนนี้เลยฮะ รดน้ำครับง่ายๆ ครับผม ก็เป็นไอเดียแนวคิดนะฮะสำหรับ ผู้ที่ไม่มีพื้นที่ในการ อาจจะปลูกผักสวนครัวนะฮะก็ใช้วิธีนี้ได้นะฮะเป็นทางเลือกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับผม